여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diary of Jang Jihoo ค่ะ ช่อง Diary of Jang Jihoo นะคะ มีความตั้งใจที่จะรวบรวมคอนเทนต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน การท่องเที่ยว ความบันเทิง ภาษา ครบหมดทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี เพราะว่าเราเนี่ยคือคนหนึ่งที่รักเกาหลีไม่แพ้ใคร และอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักประเทศเกาหลีเหมือนกับเราค่ะ ในช่องของเราถ้าเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเจอคอนเทนต์มากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่าง playlist อย่างเช่น Visit Korea หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เราจะสอนทุกคนว่าไปเที่ยวเกาหลีต้องทำยังไง เริ่มตั้งแต่ เค อี ที เอ จองตั๋ว จองที่พัก จองรถไฟ จองต่างๆ นานาทั้งหมด ไปจนถึง playlist ถัดมาที่เป็น Next Station จางจีฮูนะคะ รีวิวทุกสถานี พาดูทุกทางออก ออกทางไหนออกไปเจออะไรบ้าง และล่าสุดนะคะ เราเพิ่งไปทริปเกาหลีมาในช่วงฤดูหนาวช่วงคริสต์มาสพอดีเลย เราก็เลยมาทำเป็น Vlog แชร์บรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกัน ข้ามมาที่ฝั่งวงการบันเทิงกันบ้าง เราก็มีช่วงที่เป็น Jihu React นะคะ มา React Everything Jingle Bell ที่เกี่ยวกับติ่งนะคะ เกี่ยวกับวงการบันเทิง เกี่ยวกับรายการ เกี่ยวกับเพลง เกี่ยวกับศิลปินทั้งหมดเลย ไปจนถึง Jihu Unbox นะคะ ที่เปิดกล่องนะคะ ทั้งสกินแคร์อาหารขนมเราก็รีวิวได้ทั้งหมด และนอกเหนือจากนั้นเรายังมีเว็บตูน Talk ที่มาป้ายยาเว็บตูนเรื่องโปรดในดวงใจของเรา และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเว็บตูนเกาหลีที่ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ด้วย หรือจะเป็นเรื่องจริงจังเราก็มีนะคะ อย่างเช่น Korean Thai Business Hub ที่เราไปสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจที่ขายสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีไทยไทยเกาหลีเพื่อให้เห็นแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ และโปรเจกต์น้องใหม่ล่าสุดนะคะ คือ T-pop to K-pop ค่ะ เรามีการนำเพลงไทยมาแปลเป็นภาษาเกาหลี แล้วร้องออกมาเป็น cover version ที่ทำให้มันยกระดับให้มีความอินเตอร์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนช่องทางทั้งหมดที่เรามีเราไม่ได้มีแค่ YouTube อย่างเดียว เพราะว่าเรามี TikTok เป็นวิดีโอสั้นด้วย เรามีเว็บไซต์ที่มีข้อมูลให้คุณเข้าไปอ่านได้มากมาย เรามี Facebook Page เรามี Instagram เรามี X หรือแม้แต่ ไลน์ Official Account ให้ทักมาพูดคุยกับ Jihu ได้แบบตัวเป็นๆเลย และนี่ก็คือคอนเทนต์ทั้งหมดที่คุณจะสามารถติดตามได้ในทุกช่องทางของ Diary of Jang Jihoo ค่ะสำหรับใครที่อยากเห็นคอนเทนต์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเกาหลีเกาใจเพิ่มเติมแล้วเรายังไม่ได้ทำนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้ หรือสำหรับใครนะคะที่เป็นแบรนด์นะคะ อยากจะมาลงสปอนเซอร์ที่ช่องของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางเหล่านี้ได้เลยค่ะ